โอเคครับก็เดินทางนะครับนี่ก็ จากอำเภอภูเรือนะครับอันนี้เดินทางอำเภอภูเรือไป อำเภอวังสะพุงนะครับ ระยะทางกี่กิโลเนาะตัวนี้ครับไปดูนะครับเด้อไปเบิ่งครับระยะเส้นทางจากอำเภอ ภูเรือ จังหวัดเลยไปอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับแต่เบ้าถิ่นสิไปทางลัดนะครับเนาะอาจจะลัดลงเขาตรง อะไรนะภูเทิงภูว่ะจุดชมวิวเทิงภู เดี๋ยวถิ่นจะพา ครับมีทางลัดนะครับ โอ้ โค้ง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 ล้ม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 โอ้ยโค้ง เสือ แถวนี้ก็เป็น โอ้ที่เที่ยวที่ชมวิวเบิ่งบรรยากาศสุดยอดนะครับเนาะทางนี้ก็โอเค สองข้างทางก็จะมีจุด ขายผลไม้นะครับ
แก้วมังกร
ตามฤดูกาลเนาะผลไม้ตามฤดูกาลนะตอนนี้มี
แก้วมังกร
มีมากอย่างในเมื่อกี้แวบๆมะม่วงบอกอ๋อมีแก้วมังกรแล้วก็มะม่วงเนาะ
มะม่วง อืม
อยู่
เจ็บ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 
แนมไปนึกว่าอะโวคาโด <laughs> มันออกสีเขียวๆแบบเขียวๆแบบเข้มๆนะครับสองข้างทางก็ มีภูเขามีลำห้วยนะครับเนาะบรรยากาศก็สุดยอด โอ้ โห จ้ะ ที่พักก็หลายหลายนะครับสองทางก็จะมี ดอกไม้นำเนาะแล้วก็ ปลูก พันธุ์ดอกไม้มาขายนะครับเนาะ โอ้มีอย่างเนี้ยผลไม้มีหลายอย่างเนาะ
อืมเหมือนอะโวคาโดก็ได้อยู่
ใช่ นั่นแหละช่วงนี้อะโวคาโดออกนะครับเนาะ อะโวคาโดก็จะมีปลูกหลายนะครับ เกือบทุกจังหวัดนะครับบ่าวถิ่นว่าน่าจะมีทุกจังหวัดนะอะโวคาโดนะครับ โอ้ครับแม้แต่ทุเรียนก็มีทุกจังหวัดนะครับทุเรียน
เบิ่งเบิ่ง
ที่ปลูกได้ที่เห็น
อ้าวไหนเมื่อกี้เล่นรถอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฮะ เมื่อกี้เล่นรถอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไรนี่อะไรอะไรเนี่ยเหมือนอะโวคาโดอ่ะใช่ไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเนี่ย
ไม่ได้ดูใกล้ๆสักที
นะ
ว่ามะม่วงหรืออะโวคาโด อืม
มุดเข้าไป เออ
มันจะเข้าไปยังไง เพิ่งสู่ เพิ่งรู้สึก
อะโวคาโดตัว เออถ้าซื้อไปไม่หลายมันก็โอเคอะพยายามมันเสีย อย่างเมื่อกี้นี่ก็ เบิ่งมันมีหลายราคา
หมดแล้วเสื้อแม่นะหนูเร็วๆพ่อกินแล้ว เอาหนูก็กินดิมองทำไมอะ ชนชน
ตั้ม
อืมอร่อยอร่อย เออวัวนั่นแหละ
อะไร
อืมนมวัวนั่นแหละ จ้านมวัว
อะไร ชนตั้ม
เอากินเร็ว
วัดป่าห้วยลาดเสด็จเสด็จเอ็ดพระใหญ่ อยู่ตรงข้าง โมโก อ๋อนี่เด้อยู่เตอร์นี่นี่
ๆอืม
งามเอ็ดงาม
นมวัว
หมดแล้วของพ่อหมดแล้ว
ของพ่อนมอะไรไหนดูดิ ของพ่อนมอะไรวะเนี่ยตัวอะไรนะเอ่ย ตัวอะไร แมวเหรอ อ้าวพ่อกินนมแมวเนาะ
แมวนู่น
อืม
น้
น้องเอ๋ยกินนมวัว พ่อกินนมแมวเนาะ อ้าววัวเอากินเลยลูก เอามันเอาไว้ก่อน
อ๋อมอไซค์
ค่อยหา กินให้หมดก่อนจะได้นอนลูก
โอ้วิวอย่างสวยนะครับข้างทางมีแก้วมังกร มีอะโวคาโดขายนะครับเด้อโอ้ยมอไซค์
มีรถ
เบิ่งเล่าขายอยู่บนเราได้กินทุเรียนทุเรียนบ่เราเออ
เอออย่าข้างบน
<laughs> แบบเบิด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 เลย
เพียง เพียง เพียง
แม่เป่า
เพียง เพียงเพียง
รับไปที่อำเภอทาลีเนาะ เดี๋ยวทางนาเขาเด้อ นะ เชียงคาน เดี๋ยวเทนะ เส้นทางแนะนำช่วงเทศกาล ไม่เข้าใจ รับไปดีป่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ
มีห้องน้ำ
แม่ลงเพลง
หนูก็ร้องดิแม่ร้องไม่เป็นอ่ะ
อยากลงเพลง
อ่ะร้องเลยเดี๋ยวแม่ตบมือให้
มือ เอ
ภูเรือทารานะครับเนาะ
บุยก็ตุยบุย
ทาง จังหวัดเลยนะครับ เพราะว่าขากลับบ่าวถินจะเลี้ยวขวาไปทางวังสะพุงนะครับเนาะถ้าตรงไปก็จะไปทาง
เจ็บ
เข้าไปตัวจังหวัดเลยนะครับ
มันเจ็บ
อันนี้ครับ
มันเจ็บลูก ว่างไปเลย
มันเป็นทางลัดนะครับเนาะ
มันเจ็บ
โลกว่า
ก็มันเจ็บนั่นแหละหนูก็เอามาทิ่มแม่อยู่
อันนี้ถ้าเป็นขามาเนาะมาทางวังสะพุง มา อำเภอภูเรือนี่ถ้าเป็นรถนักรถบรรทุกนักอ่ะสิมาบ่ได้เลยครับเพราะว่าเขามันสูงนะครับเขามันชันเนาะ ครับเขามันชัน มาเดี๋ยวนะ
อะไรหนู
อ้ อมไปนานกว่าเดี๋ยวลงมาวะ ขึ้นไปทางอำเภอนาเฮว
พี่มีมี่
น้องเอ๋ยหนูทำไมไม่อยากนอนหลับบ้างอะลูก นะ
บ่ายโมงนะ
คือนี่
นอนรอบหนึ่งอะตัวนี้ก็ สุดยอดเลยนะครับเนาะ วิวครับวิวตรงนี้ก็โอเคสวยงามมากนะครับเนาะภูข้างหน้านี่ก็เป็นภูหินกองนะครับภูหินกองนะครับ
จะเอาอะไรไม่ได้ไม่เป็นคนพ่อ นี่นั่งตรงนี้
เอาอะไรนะ
ไม่ได้พ่อขับรถอยู่
เนี่ยภูหินกองมาไวนะบ้าวทินบอกกานะครับเด้อเดี๋ยวนี้นะ เพราะถนนมันแคบเนาะถนนแคบ นี่ตัวนี้เต็กขึ้นแล้วก็หักศอกแล้วก็ขึ้นเลยครับผม บ่าวถินไปบ่เป็นเลยครับผม <laughs> ขึ้นเกียร์3อืดเลย
โทรศัพท์นั่นแหละมันไม่มีคลื่น รอก่อนรอก่อน
โอเคต้องเกียร์2นะครับเนาะ โอเคมาเกียร์3เพราะมันเป็นช่วงจอๆนะครับ ช่วงแบบ หักศอกครับ เข้าสู่โอ้วิวซ้ายมือยังสวยนะครับ วิวซ้ายมือก็งามๆนะครับผม สิบ่ค่อยมีครับเนาะ เสาสัญญาณไม่มีนะครับเนาะคลื่นก็สิบ่มีเด้อ ครับทางก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับทางซ้ายขวาเลยครับเนาะ รถถ้ารถ บรรทุกนี่จะขึ้นมาบ่ได้ แทบ ขึ้นมาได้ยากแล้วครับผม ข้างหน้าจะเป็นโอ้เวิงกว้างครับ ครับ ยกเว้นรถแบบว่ารถเปล่านะขึ้นมาได้ครับผมเนี่ยจุดชมวิวนะครับ สวยงามอลังการคนส่วนหลายก็สิมาจอดรถมาพักนะครับมาพักอยู่จุดชมวิวกันนี่ครับเนาะจุดชมวิวตรงนี้สวยงามมากครับ ส่วนหลายเพิ่งสิเฮ็ดอยู่ฝั่งเดียวเนาะน่าจะเฮ็ดสองฝั่งนะครับ เอาไว้สวยนะครับ จุดชมวิวของอันนี้ภูหินกองนะครับจุดชมวิวภูหินกองนะครับเนาะ สวยงามมากครับผม
แต่ล่มลงไป
โอเคอันนี้ซื้อใช่ไหม โอเคครับอันนี้ก็คือจุดชมวิวของ ภูหินกองนะครับนี่ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็จะมีจอดพักมองนี้นะครับเนาะ จอดพักตรงนี้นะภูเขาก็สวยงามนะครับเนาะแล้วก็มีศาลาให้พักพร้อมนะครับเด้อ เพิ่นสิมีศาลาให้นั่งพักผ่อนนะครับจอดพักรถนะครับเนาะกินข้าวกินน้ำได้นะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้แล้วกินแล้วก็อย่าลืมเก็บขยะกันนะครับทุกทีเพราะว่าข้างหลังเบ้าถิ่นเห็นขยะหลายหลายนะครับเนาะมีศาลาให้นั่งพักผ่อนได้นะครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นรถเพิ่น ไปรับผลไม้นะครับเนาะ ไปรับผลไม้มาขายต่อนะครับเนาะ โอเค มาเลย โอเคไปทางตัวนี้สั้นนะครับสั้นมากอีดีครับผมเนาะ ขึ้นมาครับถ้ารถเปล่าเนี่ยโอเคขึ้นได้อยู่ครับเนี่ยรถเปล่านะครับเด้อเพราะมันเป็นทางลัดนะครับทางลัด ระหว่างอำเภอ ทางลัด อยู่ระหว่างอำเภอวังสะพุงไปอำเภอภูเรือนะครับเนาะเส้นนี้หรือภูเรือไปอำเภอวังสะพุงแล้วก็ไปเข้าพูนเลยครับ ไป หนองบัวลำพูครับไปได้หลายเส้นหลายทางเนาะทาง ครับ ทางแคบน้ำครับ แคบน้ำแล้วกันนี่ชันดีๆครับ โอ้ถ้ารถใหญ่ขึ้นมาได้นะโอ้บ่าวถินก็
หนูอย่าไปจับข้างบนดิอย่าไปจับตรงนี้ลูก
ถือว่าสุดยอดนะครับ เพิ่นว่าโค้งอันตรายนะครับ อีก100 เมตรนะครับโค้งอันตรายนะครับเนาะ นี่นะครับ บ่าวถินขึ้นมารู้สึกว่าขึ้นมาอยู่ที่เกียร์2หรือเกียร์3เนาะเกียร์2นะครับผม นี่ครับ ทางนะครับ
เขาสูงมากเลยนะ
มอง เขาสูงมากเลยครับผม อันนี้เพิ่นก็จะมีถ้าเป็นรถใหญ่เพิ่นก็จะมีทางแยกให้นะครับเด้อบ่าวถินก็บ่เข้าใจนำภาษารถเพิ่นเนาะ นี่ครับเพิ่นสิโค้งไปทุกคนนะครับ พอยิ่งตรงขึ้นมานี่สิบ่ได้นะครับ ยิ่งตรงขึ้นมาตรงตรงพื้นที่เฮ็ดไอ้นี้นี่สิบ่ได้ตรงๆขึ้นมาเนี่ยเพิ่นต้องอ้อมไปทุกคนนะครับ ต้องอ้อมไปพุ่นตีโค้งไปพุ่นเพราะตัวนี้มันสิสั้นดีๆครับผม เนี่ย เอ้ยเบิ่งเนี่ยครับผม ก็ลงคักแท้แห้งคักแท้ โอ้ยไปบ่ยะเนี่ยรถเป้าเดี๋ยวโอเคลงง่ายอยากถ่ายตอนแลนลงมา เมื่อก่อน เออ อ่า เออ